เขาสามารถพัฒนาดวงอาทิตย์ประดิษฐ์รุ่นถัดไปคือพัฒนาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งได้อีกแล้วค่ะ ถามว่าจะไปทำอะไรกับการพัฒนาดวงอาทิตย์แบบนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ จีนสร้างความก้าวหน้าในการพัฒนาดวงอาทิตย์ประดิษฐ์รุ่นถัดไปอีกขั้นหนึ่งค่ะ หลังจากหนึ่งในระบบหลักของดวงอาทิตย์ประดิษฐ์นี้ ผ่านการตรวจสอบรับรองโดยผู้เชี่ยวชาญเรียบร้อยแล้วนะคะ ถือเป็นการผ่านมาตรฐานขั้นสูง และสมรรถนะการดำเนินการระดับสากลค่ะ คือการพัฒนาของเขาเนี่ยก็ไม่ได้พัฒนาแล้วก็ผ่านไปแต่เป็นการพัฒนาแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญมาคอยตรวจสอบว่าการพัฒนาอันนี้เนี่ยมีมาตรฐานไหมมีความปลอดภัยไหมเป็นไปตามขั้นตอนหรือเปล่าเนี่ยก็ถือว่าผ่านไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ โดยจะเห็นได้ว่ามันจะมี 1 ใน 8 ห้องสุญญากาศและระบบติดตั้งโดยรวมซึ่งพัฒนาโดยสถาบันฟิสิกส์พลาสมาสังกัดสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์แห่งชาติของจีน จัดเป็น1ใน 19 ระบบย่อยหลักของโครงการวิจัยเทคโนโลยีฟิวชั่นรอบด้าน ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่มีวิศวกรใช้พัฒนาและทดสอบองค์ประกอบหลักของเตาปฏิกรณ์พลังงานฟิวชั่นค่ะ ระบบที่ได้รับการอนุมัติล่าสุดนี้มีลักษณะคล้ายๆกับชิ้นส้มนะคะ หน้าตัดรูปตัวดี พร้อมกับมีเกราะหุ้ม 2 ชั้นและความสูง 20 เมตร ส่วนเกราะหุ้มห้องสุญญากาศทำจากสแตนเลสชนิดคาร์บอนต่ำพิเศษน้ำหนัก 295 ตัน โดยอนาคต ชิ้นส้มทั้งหมด 8 ชิ้นเนี่ยก็จะประกอบเป็นโครงสร้างอันสมบูรณ์สำหรับรับรองพลาสมาที่จะมีอุณหภูมิสูงเกิน 100 ล้านองศาเซลเซียสค่ะ โดยนักวิจัยประจำสถาบันฟิสิกส์พลาสมาอาจารย์หลิวจื้อหงเนี่ยนะคะซึ่งเป็นหัวหน้าทีมนักวิทยาศาสตร์อธิบายว่าห้องสุญญากาศที่ทำขึ้นมาเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นแนวป้องกันความปลอดภัยทางนิวเคลียร์ที่ใกล้กับแกนกลางของเตาปฏิกรณ์มากที่สุด จึงต้องถูกเชื่อมประสานอย่างแม่นยำที่สุด มีความสมบูรณ์ของโครงสร้างนะคะ โดยคณะนักวิจัยใช้เวลานับ 10 ปีค่ะ ในการเอาชนะกับสารพัดความท้าทายทางเทคนิคระหว่างการพัฒนานี้นะคะ ที่ระหว่างพัฒนาไปก็มีการจดสิทธิบัตรการประดิษฐ์มากกว่า 40 รายการด้วยกัน โดยเขาก็บอกว่าการสร้าง 1 ใน 8 ห้องสุญญากาศจะเสร็จสมบูรณ์ทำให้จะมีความเชี่ยวชาญในเทคโนโลยีสำคัญที่จำเป็นต่อการพัฒนาห้องสุญญากาศรูปวงแหวนที่สมบูรณ์พร้อมสำหรับเตาปฏิกรณ์ฟิวชั่นในอนาคตค่ะ และเทคโนโลยีของระบบนี้ยังถูกประยุกต์ใช้กับเครื่องเร่งอนุภาค เครื่องจักรกลที่มีความแม่นยำสูงและก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้วย เป้าหมายสูงสุดของการประดิษฐ์ดวงอาทิตย์ของจีนก็คือ การสร้างปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชั่นเช่นเดียวกับดวงอาทิตย์ค่ะ เพื่อมอบแหล่งพลังงานสะอาดที่ไม่มีวันหมดให้กับมนุษยชาติ แล้วก็เปิดทางไปสู่การสำรวจอวกาศที่ไกลออกไปนอกระบบสุริยะด้วยค่ะ จีนถือว่าเป็นประเทศที่มีความก้าวหน้าด้านพลังงานฟิวชั่นอย่างมีนัยสำคัญนะคะ โดยเตาปฏิกรณ์โทคาแมกแบบตัวนำยิ่งยวดขั้นสูงเพื่อการทดลองหรือว่าดวงอาทิตย์ประดิษฐ์ของประเทศ ถือว่าเป็นการยกระดับการทดลองและก็สร้างสถิติโลกใหม่อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ นี่เขาไปไกลมาก จีนไปไกลขนาดทำดวงอาทิตย์ของตัวเองได้แล้วนะคะแล้วก็ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเขาก็น่าจะสามารถมีพลังงานที่ รองรับความต้องการของประชากรของเขาแล้วก็มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะกับการพัฒนาการวิจัยแล้วก็ การสนับสนุนของทางภาครัฐของเขาด้วยนะคะ